เมื่อน้องสายฟ้าน้องพายุเก๊กหน้าโหด แต่ออกมาเป็นแบบนี้หน้าหมันเขี้ยวจริงๆ เป็นหนึ่งในลูกดาราที่น่ารักสุดๆ และยิ่งน่าอินดูขึ้นทุกวันสำหรับน้องสายฟ้ากับน้องพายุ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ทำให้แฟนคลับใจบางกันได้ตลอดเลยจริงๆ หน้าหมันเขี้ยวมากเลยลูก ล่าสุดนะพลอยชวพร เพื่อนสนิทของสาวชมพู่ ผู้เปรียบเสมือนคุณแม่ทูนหัวของสองแฝด ได้โพสต์คลิปวิดีโอน้องสายฟ้ากับน้องพายุ เก๊กทำหน้าขรึมแบบโหดๆ แต่ทำไมออกมาน่ารักจังอะ น้องสายฟ้าหน้าเหมือนอารมณ์บูด แต่ตอนจบนั้นน้องสายฟ้าดันทำให้เกิดโหมดน่ารักน่ารักแถมฮาจนพี่ๆแฟนคลับต่างพากันเข้ามาแซว ทั้งตลกหน้าของน้องพายุ และตลกความพีคตัดจบบทของน้องสายฟ้า จะน่ารักขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยจ้า
เอายังไงอะ
เอาแบบนี้
แล้วยังไงต่ออุ๊ยน่ากลัวจังเลยอะเด็กสองคนนี้น่ากลัวมากเลยไปออกมาเร็วออกมาเร็วรีบต่อให้เสร็จรีบต่อให้เสร็จ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ